ทุกคนเคยกินเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยช็อกโกแลตไหม ถ้ายังแล้วก็ต้องมาร้านนี้เพราะรสชาติคือว้าวมาก ดูแต่ละเมนูของเขาดิ น่ากินทั้งนั้นเลย กับร้านมิกนิมมานซอย 1 มีเงินก็ซื้อกิน ชีนะพาทุกคนมาร้านสเต็กที่ขึ้นชื่อของเชียงใหม่กันนะครับ และไฮไลท์ของร้านมิกเลยก็คือห้องเก็บเครื่องดื่มที่บอกเลยว่าใครสายดื่มคือต้อง love และไฮไลท์ยิ่งกว่าเลยก็คือ เนื้อสัตว์ที่ทางร้านทำการไดเอทเนื้อเองเป็นเวลานานจนทำให้รสชาติของเนื้อยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้น เมนูแรกที่ต้องลองเลยเพราะสื่อถึงความเป็นเหนือได้แบบจัดเต็มก็คือ แกงฮังเล เป็นฮังเลที่นุ่มละลายในปากแถมอร่อยด้วย ชีนะชอบมากเมนูนี้ หรือจะเป็นลิ้นวัวตุ๋นไวน์แดง รสชาติคือฟินมาก แถมนุ่มสุดๆ และโคคาสเซตนี้เวลาทานคู่กับเครื่องดื่มคือฟินมาก เพราะจะได้รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม และเมนูไฮไลท์ของโต๊ะนี้เลยก็คือ สเต็กเนื้อวัวมะนิลา ที่บอกได้คำเดียวว่าทั้งนุ่มและละมุน ยิ่งทานคู่กับซอสของทางร้านเป็นอะไรที่เข้ากันมาก และปิดท้ายด้วย Global Warming เมนูขนมหวาน บอกได้คำเดียวว่ามาร้านนี้คือคุ้มกับเงินที่เสียไปมาก รีบกดเซฟคลิปนี้และกดแชร์ ชวนเพื่อนไปกินของอร่อยๆกัน